สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป Snapseed นะครับ วันนี้มาทำหน้าเรียวกันแบบง่ายๆนะครับ ปรับไม่กี่ทีก็ได้แล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆโหลด snapseed มาเลยนะครับ มีทั้ง iPhone มีทั้ง Android นะครับ แล้วก็ไปเปิดรูปมาเลยนะ ผมเปิดรูปนี้มานะจ๊ะทุกคนจ๋า รูปนี้ก็จะเห็นได้ว่าแก้มผมเนี่ยบวมมากนะครับ เหมือนอมอะไรไว้นะครับ จริงๆก็คือผมอ้วนนั่นแหละ <laughs> เราไปที่เครื่องมือเลยครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปครับปุ๊บ แล้วเพื่อนๆก็มองหาคำสั่ง อ่า ที่มันเขียนว่าท่าศีรษะครับ ผมไม่แน่ใจทำไม <laughs> ใช้คำว่าท่าศีรษะนะครับ ก็จะเป็นไอคอนประมาณนี้นะ เพื่อนๆมองตรงนี้นะ โอเคนะ ทีนี้ผมกดแล้วนะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะบอกว่าท่าศีรษะ แล้วก็มีไอคอนแบบนี้ เป็น สาม ดี เป็นพวกนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ อ่า เลือกโหมดของเขาก่อนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีโหมดขนาด อ่า รูม่านตา ยิ้ม แล้วก็ความยาวโฟกัส อ่ะ เราไปที่ความยาวโฟกัสนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลยครับ เดี๋ยวจะปรับไปทางขวา ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าหน้าผมเริ่มเรียวแล้ว อันนี้ปรับสุดเห็นไหมครับ อ่ะ อันนี้ปรับไปทางซ้ายมันก็จะบวมอยู่ ถ้าปรับไปทางขวาเนี่ยทางบวก เรียบร้อยครับ หน้าเรียวแล้ว เห็นป่ะ ลองดู before after before after before after เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวลองอันอื่นนะครับ แตะแล้วก็เลื่อนลงมา อ่ะ เดี๋ยวลองปรับเป็นขนาดรูม่านตาคืออะไรอ่ะ อยากรู้ก็ปรับเลยฮะ เห็นไหม <laughs> ตาวาวครับ เหมือนใส่คอนแทคเลนส์เห็นไหม ตาเขาจะใหญ่ขึ้น มันเป็น เอ ไอ ครับ มันจะจับว่าดวงตาคือตรงไหนแล้วก็ปรับนะครับ เหมือนปรับตาดำเรานะครับ อีกอันนึงก็คือยิ้มนะครับ ยิ้ม โอ้โห ยิ้มหวาน <laughs> อืม ปากคว่ำ ไม่คว่ำนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ยิ้มนิดนึงก็ได้ อ่ะ นี่ไปปรับความยาวโฟกัสเอาแบบสุดเลยนะ เห็นไหม ได้แล้วนะครับ ทีนี้สามารถเลือกตรงนี้เพิ่มได้นะ ที่มันเป็นรูปใบหน้านะครับ ก็คือแบบปรับแมนนวล ก็คือเราสามารถแตะตรงนี้แล้วก็ดึงซ้ายดึงขวาได้ไหมครับ ดึงซ้ายดึงขวาได้นะครับ เห็นไหม แตะค้างแล้วดึงเห็นไหมครับ เหมือนแบบถ้าหน้าเราหันไม่ตรงอ่ะ เราสามารถดึงเขาตรงได้นะครับ ดึงลงดึงขึ้นได้นะครับ เห็นไหม เออ มัน มันเจ๋งเกินไปครับ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยผมเนี่ย อ่ะ เห็นไหม ผมดึงหน้าลง ดึงหน้าขึ้น ดึงหน้าเอียงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ดู before เห็นไหมครับ หน้าบวม after แล้วหันกลับมาเป็นหน้าตรงเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กดถูกไปนะครับ แค่นี้ครับ อ่ะ ดู before อีกที after เสร็จแล้วครับ ก็แค่นี้แหละครับ มากดส่งออก เอาแบบง่ายๆวันนี้ แล้วก็ผมจะเลือกส่งออกนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วง่ายไหมทุกคน ลองไปทำตามดูนะครับ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย มีกลุ่มให้เข้านะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ
เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ Lazada เขามีโปรส่วนลดมากมายนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ไป